จริงวันนี้ไม่ใช่งานเปิดตัวนะคะบอกว่าก่อนว่ามันเป็นงานรับสินค้าแล้วก็ ไม่ได้ตั้งใจจะจัดเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแต่ว่าแผนไปแผนมามันก็เป็นแบบนี้ค่ะก็คือ
แพนไปแพนมาเหมือนงานเปิดตัวแน่นา
จริงๆแล้วงานเปิดตัวตอนที่ทำที่สยามนะฮะส่วนตอนนี้ก็คือเป็นงานรับสินค้าตามปกติที่เราขายของรอบนี้ก็เป็นครีมทาข้างขาหนีบเพราะว่า โดนบูลลี่
เดี๋ยวบูลลี่เรื่องข้างขามาเยอะมาก
คือเราใส่ชุดว่ายน้ำไลฟ์สดมาประมาณเกือบปีเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าขาหนีบเราดำ
อ่า อ่าฮะ
จนวันหนึ่งคือมีคนบอกว่าขาหนีบเธอดำมากก็เลยแบบเออจริง
เออจริง
แล้วก็เจ็บด้วยไปเลเซอร์ไม่ไหวแล้วก็ไม่รู้ทำไงดีพยายามขัดมาประมาณครึ่งปีแล้วก็ไม่หายพอทาครีมหายเลยจบ
เออ
จริงๆของเราพิเศษกว่าแบรนด์อื่นยังไงบ้าง
อ๋อของเราไม่ได้พิเศษกว่าใครค่ะของเราคือแค่เป็นสารสกัดที่ดีที่สุดที่เราจะหาได้
เออ
ในราคาที่ถูกที่สุดที่เราจะทำได้ค่ะ
เออ
พี่แอนนาค่ะไอตัวสารสกัดอะไรที่มันจะทำให้แบบว่ามันปรับตรงนั้นนะคะเพราะว่าหลายคนอาจจะยังมองว่าแบบ
ตัวทรานซามินค่ะตัวทรานซามินเนี่ยจะเป็นตัวที่ลดการสร้างเม็ดสีผิวแล้วก็ทำให้สีผิวเนี่ยดูสว่างขึ้นด้วยปกติมันจะอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ราคาประมาณ 800-900 แต่ว่าเรามาขายในราคา168 บาทแต่เราใส่ 3% เลยนะ
186
186 บาทแต่เราใส่ 3% เลย
แล้วไม่ถึงวันนี้ถึงเรียกพี่ตั๊กแตนมาเล่นคอนเสิร์ตครับวันนี้
คือจริงๆแล้วอะ
ชื่นชอบส่วนตัวจริงๆแล้วอนนาชอบส่วนตัวมากกับพี่ตั๊กแตนอ่ะ
พี่เรื่องของพี่ตั๊กแตนอะไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะคือชอบส่วนตัว
เกี่ยวค่ะวันนี้เกี่ยว
ชอบ
เกี่ยวพี่เกี่ยวออกวันนี้เกี่ยวอะไรกับพี่แตน
ค่ะวันนี้เกี่ยวค่ะ
พี่ตั๊กแตนแบบไร้เหตุผลชอบมาตั้ง่นานแล้ว
ใช
ขอบคุณมากค่ะ
ชอบมานานมากแอนนาจะเปิดแบบเวลาแบบว่าไลฟ์สดอะไรเงี้ยขอเปิดเพลงพี่แตนก่อนอันดับแรกเพราะเพลงพี่แตน
จริง
จริง
มันเป็นแรงบันดาลใจให้แอนนาทำงานตลอดเวลา
แล้ววันนี้พี่แอนนาของงานกล้องสองรอบนะคะ
เหมือนเป็นปลุกชีวิตนาง
เออ
แล้วจะเล่าให้ฟัง
ปลุกให้นางตื่นอ่ะเพลงเธออ่ะ
วันที่พี่เออ่ะซื้อลิขสิทธิ์ให้อ่ะหนูน้ำตาคลอนั่งร้องไห้อ่ะ
นี่ไงพี่เอกับพี่ยิปต้องบอกว่าเนี่ยพี่เอเนี่ยสานฝันให้กับกระเทยทั้งประเทศ
ใช
จริงพี่
่จริง
จริง
แตน
จริง
ๆจริงๆโทรหาพี่เอพี่เอพี่เอรู้ป่าวว่าที่ผ่านมาพี่เอจะให้อะไรใครไม่รู้แต่หนูว่าพี่เอทำวันนี้ดีที่สุดแล้ว มันให้ความสุขกับทุกคน
อืม
วันนี้ถือว่าเป็นวันดีมากๆเลยนะคะที่ตั๊กแตนมีโอกาสได้มา
ค่ะ
มอบความสุขให้กับตัวแทนที่ จำหน่ายตัวนี้ไอคาว
ค่ะ
ค่ะมีไว้
มีไว้ครีมนะคะซึ่งตั๊กแตนเนี่ย
ครีม
มีความสุขมากที่ได้มามอบความสุขในวันนี้คือเราเห็นตัวแทนมาวันนี้เรารู้เลยว่าอุ๊ยอนาคตปังแน่นอน
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ปังแน่นอนแล้วก็ตั๊กแตนก็ขออนุญาตอวยพรให้พี่แอนนาเนี่ย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะสาธุ
ปังๆเลยนะคะทั้งทีมขอให้เป็นหมื่นๆล้านเลยนะค
ขอบคุณค่ะพี่
หมื่น
ะ
แตน
ล้านนะคะ
ขอให้เป็นหมื่นล้านเลย
หมื่นล้านนะ
สาธุ
ไม่ได้ถามพี่ตั๊กแตนนิดนึงรู้สึก
สาธุสาธุ
หมื่นล้านเลยค่ะ
ยังไงบ้างพอรู้สึกว่าพี่แอนนาเป็นแฟนคลับเรามาตลอด
รู้สึกดีใจไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าพี่แอนนาแบบชื่นชอบเพลงตั๊กแตนอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดวันไปสัมภาษณ์รายการจำได้ไหม
จำได้ที่เรายังคุยกันอ่ะเนาะ
ที่รายการอ่ะ คุยแซ่บโชว์อ่ะเรายังหันหน้ามองเราแบบเสียดายเรามีเวลาคุยแต่ก็แต่น้อยมาก
ใช่ใช่วันนั้นแต่ติดงานด้วยฮะ
ใช่
นะคะแล้วพี่แอนนาวันนี้ได้เจอพี่ตั๊กแตนเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
อ๋อ ล่าสุดแล้วผมกินแล้วค่ะ
อย่าแย่งซีน
<laughs>
ผมเกี่ยวแล้วค่ะ
ผมเกี่ยวกัน
ผมแย่งซีนนะ
วันนี้เป็นไงบ้างพอเจอแล้ว
ก็
ได้มีคอนเสิร์ตงานของเราเลยวันนี้
ปลื้มบอกเลยว่าปลื้มมากแล้วแบบยังคิดอยู่เลยว่าเดือนหน้ามีงานอีกไหมสักรอบไหมล่ะแล้วก็จัดแล้วตั๊กแตนมาอีก
โอ้โห
เอออีกสักรอบหนึ่งไหม
โอ้โห ทุกเดือนเหรอทุกเดือนแอนนา
เชื่อไหมเคยคุยกับโพเดิล
ทุกเดือนจริง
คิวยากไหม
คุยโพเดิลว่าไงป้าถ้าเราจ้างเขามานั่งไลฟ์ร้องเพลงในไลฟ์สดมันจะแปลกไหม
ไม่แปลกไม่แปลก
เออ
อ่า
ยินดีมากๆเลยเพราะว่านี่ก็ชอบอยู่แล้วชอบสนุกชอบขายของอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ นะคะเอานี้ของคุณพี่ตั๊กแตน
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่แตนมากเลยดีใจมาก
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ตั๊กแตนรอแป๊บนึงนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวค่ะเป็นยังไงบ้างอย่างหนึ่งคือพี่จี้กลับมาด้วยเพราะหลายคนก่อนหน้านี้มองว่าเราสองคน
จริงๆแล้วว่าคนมองว่าเราทะเลาะกันจริงๆเราไม่เคยทะเลาะกันเลยเราคุยกันตลอดแม้กระทั่งตอนที่เราหนีคดีด้วยกันนะฮะเราก็ไป
สรุปเราหนี
ไป
ด้วยกัน
เราไปคดี
ด้วยกันเหรอ
อ๋อเราไม่ได้หนีค่ะเราแกล้งพูด
เออ
ตอนที่มีคดีเราก็บินออกพร้อมกันนะคะ
แต่เขาไม่บินมานะ
แล้วจับมือไปพร้อมกันค่ะ
แต่พอมีหมายจับไม่กลับค่ะเราบอกแอนนาไปเลยค่ะเดี๋ยวพี่อยู่ต่อ
เพราะแอนนาไปก่อนเดี๋ยวพี่อยู่ต่อ
อย่างตอนนั้นที่ทำไมถึงอยู่ๆเพราะปกติเราจะเป็นดูโอกันมาโดยตลอดแต่พอวันหนึ่งเราอยู่คนเราก็อยู่กับพุดเดิ้ลอยู่อย่างเงี้ยเราพี่จี้ก็อยู่ที่เมืองนอก
จริงๆแล้วอยากให้พี่จี้ไปมีเพจแกไปทำเพจเป็นของตัวเอง
ใช่เพราะแอนนาเป็นคนตัดใส่โลกเพจพูดได้ไหมพี่จี้
ใช่เป็นคนสร้างเพจให้พี่จี้แล้วพี่จี้ไปทำพี่จี้ก็ทำครูเจนนั่นแหละตอนห่ลังมันพออยู่ตัวพี่จี้ก็เริ่มกลับมาช่วย
ใช ค่ะ
recap ค่ะ
ถูกเพจพี่เพจน้อง
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างตอนนั้นมันพี่จี้ไม่อยากกลับมากับเขาเพราะว่าแอนนาต้องการกำลังใจ
คืออ๋อคือตอนนั้นน่ะแอนนาเหมือนเราเหมือนเพิ่งเข้าอนุบาลน่ะเพจเราเนาะเราเพิ่งไต่
นางก็ทำเพจนางเต็มที่
ต่อแตะกำลังว่ายน้ำนิดนึงอ่ะมันก็ต้องแบบใช้เวลาหน่อยนึงก็เลยขอเวลาแอนนาเดี๋ยวขอดูแลเพจพูดได้ไหมพี่จี้ให้มันแบบให้มันพออยู่ตัวก่อน
พอไปอยู่ตัวเขาก็มาเนี่ยอย่างเนี้ยเห็นไหม่ฮะพุดเดิ้ลนี่หายไปประมาณครึ่งปีแล้วนะฮะถ้าใครสังเกตจะเห็นเลยนะพุดเดิ้ลไม่ได้ออกงานคู่กันมาครึ่งปี
ใช
แต่โทษ
จริงอ่ะ
แล้ว
ทีพุดเดิ้ลจะไม่อยู่เพราะพุดเดิ้ลจะไปโชว์แล้ว
พอพุดเดิ้ลเขาจะไปเดินสายออกงานอย่างเดียว
ตอนนี้ก็คือโชว์ทุกงานแล้วนะ ทุกงานแล้วนะ
เป็นดารา
จนบอกเลยว่าพุดเดิ้ลสรุปแล้วใครเป็นดารา สรุปแล้วฉันออกจากวงการบันเทิงจริงๆแล้วนะ พุดเดิ้ลคือรับงานแทนหมดแล้ว
แทนแทนแทน
แล้วอยากจะบอกคนยังไงบ้างหลายคนมองว่าพี่จี้กลับมาแล้วจริงๆไม่ได้ทะเลาะกัน
ก็จริงๆไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยค่ะแล้วก็ฝากผลงานได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เมื่อวานเนี้ย L'Officiel ของอิตาเ
เป็นยังไงบ้างเล่าที่ไปที่มา
จะเลีย
ลียนะฮะเพิ่งออกไปก็ได้ถ่ายแบบกับโอลิเวียคันโปยังไงก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากครีมทางง่ามขาด้วยเพราะว่า ของที่ขายมันมาจากปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเองตรงๆเลยแล้วพอแก้อะไรปัญหาได้ก็มาขาย
พี่แอนนาแล้วอย่างนี้จะมีโอกาสได้เห็นกลับมา recap กันจริงจังคู่กับป้าจี้ไหมคะ
Recap คงไม่ได้ทำเป็นเรื่องเป็นราวมากนักแล้วอะค่ะเหมือนปัญหาปลดแปะที่เลิกทำไปเพราะว่า เราต้องยอมรับว่ารายการมารายการไม่ได้เงิน มันไม่ได้กล่อง
เอาตรงๆอย่างเอาตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ
มันไม่ได้อะไรเลย มันได้บูลลี่มันได้จากการบูลลี่ดังนั้นก็เลยเลิกทำ
ตรงตรง
อ่า
ดังนั้นงานที่ทำทุกวันนี้คือขอเป็นงานที่ได้เงิน
ขายของ
ก็ยังดี
ไม่งั้นก็ recap ล่าสุดเลยกับการที่ Miss Universe ล่าสุดที่เป็นของคนไทย
อ๋อล่าสุดไป Miss Grand International ก็คือต้องบอกเลยว่าไปเชียร์อิงฟ้าเพราะว่าอิงฟ้าหนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์สองเราชอบ
อ่ะ
อืม
ใช
ส่วนตัว
อื่ม
เราชอบส่วนตัวไหนแต่ไรแล้วแต่จริงๆก่อนหน้านั้นจะไปเชียร์ไฮดี้แต่วีซ่าไม่ออก
ถูกไม่ยังไม่ผ่าน
อืม
ก็เลยได้ไปเชียร์อิงฟ้าเพราะไม่ต้องใช้วีซ่าค่ะ
ก็ละนาว
อืมแสดงว่า
อืมพี่แอนนาแล้วเหมือนตอนนี้พี่แอนนาก็เหมือนเขาเรียกว่ามาใช้ทั้งพรีเซนเตอร์แล้วก็เหมือนมาแบบเชียร์นางงามทางฝั่งอีกหนึ่งเวทีอย่างเงี้ยค่ะแล้วแฟนนางงามบางท่านก็เหมือนว่าอ้าวแล้วอย่างนี้พี่แอนนาจะแบบจะเชียร์อีกฝั่งนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ คนก็บอกว่าเนี่ยไปทาง Miss Grand แล้วแล้วจะมา Miss Universe ไหม
อ่า
คือเราไม่ได้ถูกซื้อขาดโดยองค์กรไหนแต่เราต้องยอมรับว่าที่ผ่านมา
อืม
Miss Grand ทำให้เราสนุกมากจริงๆ
อือ
อืม
ส่วน Miss Universe เราก็ทำมาดีมาโดยตลอดเราก็ไม่ได้ทิ้งไหนเลยเพราะว่าอะไรที่เราชอบเรารู้สึกว่ามันดีเราก็ทำค่ะ
หือ
อืมมองไหมว่าปีหน้าจะสนุกมากแค่ไหน
อืม
ส่วนตัวมองว่าปีนี้ลิขสิทธิ์เป็นของคุณแอนจักรพงษ์แล้วของ Miss Universe นะฮะก็รู้สึกว่า
อือหือ
คนไทยเก่งยอมรับเลยว่าคนไทยเก่งมากๆแม้กระทั่งลิขสิทธิ์ต้องยอมรับว่าตอนนี้ในโลกอ่ะมี2เวทีใหญ่คือ Miss Grand กับ Miss Universe และเป็นของคนไทยทั้งสองเวทีเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากๆค่ะ
แกรน ใช่ เป็นน่าภูมิใจจริงๆนะรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่อ่ะ
ใช
ทั้งสองเว่ทีเลย
อืมอันนี้คือพี่จี้พูดได้เลยใช่ไหม
ใช่ว่ามันยิ่งใหญ่จริงๆทั้งสองเวทีโดยเป็นคนไทยอ่ะ
จริงๆพี่จี้รู้มาสักพักแล้วนะคะว่าใครเป็นคนถือลิขสิทธิ์
อ้าวเหรอมีการ
เอา เอาเหรอไม่
พี่จี้เป็นคนมาบอกจริงๆแล้วพี่จี้เป็นคนบอก
ฟังด้วย ฟังด้วยนี่บอกเอาเหรอฉันรู้เหรอ
อ้าวเหรอ
<laughs> พี่จี้เป็นคนบอกค่ะ
จริงเหรอ
ก็ตอนไปอเมริกายังคุยอยู่เลยว่าน่าจะเป็นคนนี้
อืม
อ่า
เห็นไหมล่ะผิดไหมล่ะ
อ่า
จริง
อ่า
ก็คือพี่แอนนาก็ยังยืนยันว่าจะดูทั้งสองเวทีอาทั้งเป็นการทุกเวที
ฉันเป็นกลางทุกเวที
เป็นกลางค่ะดูทุกเวทีค่ะแล้วก็มันไม่มีความจำเป็นที่เราจะแบ่งแยกเพราะว่าพี่ณวัฒน์เราก็เคารพคุณแอนเราก็มองว่าเป็นไอดอล
ใช่
อย่ามองว่าเป็นนกสองหัวปลาสองน้ำเพราะว่าเราสามารถชอบอะไรได้มากกว่าหนึ่งอย่างเพราะผู้ชายเคยมีเมียน้อยได้หรือผู้หญิงอาจจะชอบผู้ชายสองคนเวลาเดียวกันได้
ไป เชื่อมโยงไปไวมาก
เราก็สามารถชอบดูนางงามสองเวทีได้ค่ะ
เออ
อ่ะสุดท้ายฝากผลิตภัณฑ์เรา
ท้ายแล้วค่ะแม่
อ่า
สุดท้ายนะเรื่องผลิตภัณฑ์นะไม่อยากขายนะพูดตรงๆนะ
อ่ะ
มันแค่ถ้าใครขาหนีบดำข้างขาไฟไหม้แบบรอยไหม้อ่ะมันก็จะดีขึ้นแล้วมันอาจจะหาย
ได้ไหมอย่างนี้
คือแค่นี้เลยจบเราไม่อยากขายมากเพราะเรารู้สึกว่าแค่ใช้ดีและเห็นผลมันก็จบแล้ว
แล้วขายซื้อได้ที่ไหน
ตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
อ่ะพี่ตะกแตน
อินเสิร์ตก่อน
ถ่ายรูปรวมกันถ่าย